ในช่วงนี้นะคะ คลิปนี้ใครถ้ามาเจอนะคะ แน่นอนนี่ถือว่าไม่บังเอิญนะ ถ้ามาเจอดูให้จบฟังให้จบนะคะ นะ มาดูกันซิว่า มาแจกอะไรให้ มาบอกอะไรสำหรับคนที่ผ่านเข้ามานะคะ มาดูซิว่าเราจะบอกอะไร เราจะแจกอะไรให้กับคุณนะคะ ถ้าคุณผ่านเข้ามาดูให้จบอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ นะ วันนี้จะแจกอะไรให้ นะ ว้าว ใครที่ผ่านเข้ามาน้อมรับพลังงาน น้อมรับคำทำนายกดติดตามได้เลย หรือกดไลค์กดแชร์นะคะ สิ่งนี้พรนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ ขอให้สิ่งดีๆให้คุณได้รับกลับไปนะคะ ให้คุณร่ำรวยมั่งคั่งดังแรงอธิษฐานเลยเศรษฐีคนใหม่ป้ายแดงนะคะไพ่ขึ้นมาเลย ใครที่ผ่านเข้ามาในไลฟ์นี้ คุณจะเป็นอภิมหาเศรษฐี คุณจะมีสัมผัสมี sixth sense มีญาณนะคะนะมีญาณนะคะนะ จะมีสัมผัสมี sixth sense ในช่วงนี้นะคะ บอกเลยว่าคนที่ผ่านเข้ามาดวงเปิดแล้วนะคะ ยินดีด้วยนะคะเปิดแล้วเปิดแล้วนะ ใครที่ท้อแท้ห่อเหี่ยว หรือใครที่ ลงมือคิดจะทำการใหญ่นะคะทำได้เลย หรือเริ่มมี sixth sense และเริ่มเปิดและมีสัมผัสมีลางมีอะไรทำได้เลยนะคะทำได้เลยช่วงนี้ไพ่ The Sun มา อำนาจมา ชื่อเสียงมา เกียรติยศมานะคะ สหัชชะออกสังคมนะคะ ให้ออกให้เปิดให้ไปท่องโลก มังกรท่องโลก มังกรต้องรวยต้องออกนะคะ ต้องเจรจานะคะ และไพ่ The Magician มาเลย นะคะนะไพ่ เวทมนต์ช่วงนี้มีเวทมนต์มีอำนาจพูดจาอะไรนะคะ เป็นตามปาก นะคะ สาริการิ้นทองนะคะ พูดอะไรเป็นตามปากมีเสน่ห์มีเมตตาสื่อสารได้นะคะ ขอให้พูดแต่สิ่งดีๆอวยพรให้ตัวเองรวยอวยพรให้ตัวเองสมหวังอยากได้อะไรได้นะคะนะอยากได้อะไรได้ดวงเปิดแล้วค่ะหนึ่งดาบมากลัวอะไรคะกลัวอะไรปัญหาอุปสรรคต่างๆผ่านไปได้ค่ะ เอาอยู่ทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักนะคะนะใครทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ ดวงคุณมันแข็งนะคะ มันเหนือ นะ ใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้แน่นอนบอกเลยว่าหลุดพ้นจากวิบากกรรม นะคะ ดวงดีดวงเปิดมี sixth sense มีสัมผัสสื่อสารได้นะคะนะทั้ง3โลกธาตุเลยในช่วงนี้ สื่อสารมี sixth sense มีสัมผัสดวงดีดวงเปิดดวงปัง คิดทำการอะไรใหญ่ๆก็ทำเลยลุยเลย มีชื่อเสียงมีอำนาจช่วงนี้นะคะนะได้หมดเลยการเงินการงานความรักมันมาค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ขอให้ออกสังคมนะคะ สาดชะออกสังคม connection นะคะหาเพื่อนหาฝูงนะคะพูดแต่สิ่งดีๆช่วงนี้พูดอะไรเป็นตามปากปากพารวยค่ะนะเศรษฐีคนใหม่ป้ายแดงนะคะบอกเลยปังๆนะเลขหน้าไพ่หรือเลขหนุนคุณในตอนนี้ถ้าผ่านมาเจอคลิปนี้หรือในตอนนี้ช่วงระยะเวลานี้จะเป็นเลข191นะคะเลขหน้าไพ่ของคุณนะคะ1910นะปังๆ